เจอกันเป็นประจำอีกแล้วนะครับ และอย่าลืมครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เลยครับ รถดีๆมีมาเป็นประจำแน่นอนครับ กับวันนี้เป็นรถดีๆอีกหนึ่งคันที่ท่านเห็นแล้วจะต้องรู้สึก เขาเรียกอะไรใจสั่นใจสั่นนะ รถมันก็โอ้โห ถึงมันจะมีอายุอานามในตามแบบฉบับของมันนะครับ ส่วนใหญ่ก็ยุค 90 เนี่ยนะ ยุค นี้ปัจจุบันนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามันผ่านการเวลามารถมันผ่านการบำรุงรักษาชุดใหญ่มาแล้วนะ คือมันเก่ามากจนมันต้องบำรุงรักษาพอเขาบำรุงรักษาปุ๊บตอนนี้มันออกมาสภาพที่อย่างที่เห็นนี่แหละครับ งามพอไหมล่ะ บางคันก็มาแนวหรู บางคันก็มาแนวซิ่ง บางคันก็มาแนวเรโทรนะครับ แต่งไปหลากหลายสไตล์มากๆ บางคันก็แต่ง VIP บางคันก็ไปสายซิ่งเลย Street Weapon ก็มีนะ โอ้ย JDM ก็มีเยอะแยะไปหมดนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ แหมรูปร่างสวดทรงจัดทรงออกมาได้ดีทีเดียวนะครับ แล้วก็ เรียกว่าหล่อแหละหล่อเลยนะครับ ทีนี้มันก็เหลือแต่สมรรถนะมันตอนนี้เราก็ต้องไปดูรูปกันก่อนแล้วครับ ดูกันไปเรื่อยๆครับ กด Subscribe ไปด้วย กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ เราก็ดูจากภายนอกก่อนนะครับ เท่าที่เขาจะลงรูปมาให้ได้นะครับ จริงๆยิ่งลงเยอะยิ่งดีครับ มันเป็นการแสดงความให้เห็นว่ารถเขา มี <coughs> อะไรให้น่าสนใจมั่งนะครับ เพื่อคัดกรอง กลุ่มลูกค้าด้วยคนที่ติดต่อไปจริงๆก็คือคนที่ต้องการได้รถคุณจริงๆถูกไหมยิ่งลงรูปเยอะยิ่งดีนะครับทีนี้เราถ้ารูปมีรูปรอบรถสวยงาม มีรูปช่วงล่าง เปิดห้องเครื่องโอ้แต่งอะไรมามั่ง เครื่องเดิมไหมเครื่องเจไหมเครื่องดีเซลไหมหรือเครื่องใหญ่ขนาดไหน หรือเครื่องเล็ก 660 ซีซีเทอร์โบ เครื่อง 1,300 1,500 เครื่อง 2,500 ก็ตามนั้นครับ แล้วทำอะไรอีกล่ะ เห็นไหมกองเปลือยไหมกองหนอนไหมนะครับกองเห็ดไหมท่อสเตนเลสไหมเปลี่ยนปลั๊กหัวเทียนไหมเดินสายไฟใหม่หรือเปล่า มีกล่องจูนหรือเปล่านะครับ หรือว่าวางเครื่องใหม่กันเลย เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ก็ว่ากันไป ดูแล้วก็ยังถูกใจอยู่อ้าวก็ไปดูงานภายใน งานภายในสังเกตง่ายๆ ดูเบาะครับ ดูเบาะถึงแม้เดี๋ยวนี้เขาจะมีหุ้มเบาะก็ให้ดูเบาะครับผม ใช้งานเป็นประจำไหมทุกวันไหมในสภาพเบาะจะบอกก่อนนะครับ แล้วก็ ริ้วรอยของแดชบอร์ดอะไรพวกนี้มันก็ มีองค์ประกอบมันอยู่ รถที่เขาดูแลบำรุงรักษาเป็นประจำนี่จะเห็นความแตกต่างเลยนะครับ ถ้าได้เห็นบ่อยๆ จะเห็นเลยว่ารถเขาดูแลมาอย่างดีนะ เสร็จแล้วก็เหลืออะไรล่ะ ก็ไม่เหลืออะไรแล้วครับ ถ้ายังถูกใจอยู่แน่นอนครับ ไปดูราคากันเลยว่ามันเท่าไหร่นะครับ ดูเสร็จ เดี๋ยวไปดูราคากันครับ มาคันนี้ดูดิ ราคาครับราคาอ้าวโอเค เป็นยังไงครับ เห็นราคาเข้าไปแล้ว โอเคไหม ถ้ายังใช่อยู่นะ เปิดตังในกระเป๋าครับคำนวณให้ดีว่าต้องใช้จ่ายอะไรยังไง จะเทรดรถเดิมไหมมาใช้รถคันนี้ หรือจะซื้อมันใหม่แล้วอีกคันหนึ่งใช่ไหมครับ ตัดสินใจได้แล้ว ข้อมูลทุกอย่างอยู่ใต้คลิปวิดีโอครับ ลิงก์ตรงไปหาเจ้าของมีเบอร์ก็โทรไปไม่มีก็ message ไปนะครับ แล้วก็ติดต่อเขาครับ นัดดูรถทดลองรถกันซะให้ดี และท่านจะได้รถที่ถูกใจและขอให้ดีให้โชคดีกับรถคันนี้นะครับ สุดท้ายกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้อีกครั้งครับผม แล้วก็กลับมาพบกันกับรถดีๆ มีมาเป็นประจำแน่นอนครับ สวัสดีครับ